สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้จะมานำเสนอแอปที่จะช่วยให้เรา เพิ่มลายน้ำให้กับวิดีโอหรือว่ารูปภาพของเราได้นะคะ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดบน App Store ได้เลยนะคะ แอปชื่อว่า อี เอ็กซ์ App นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนสามารถที่จะเพิ่มลายน้ำได้ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาเลยนะคะ อ่า ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาเลยนะคะ แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็เปิดขึ้นมาเลย อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นเมนูต่างๆของมันนะคะ ก็คือความสามารถของเขาก็คือรูปแบบก็คือสามารถที่จะแปลงไฟล์ของวิดีโอของเราเนี่ย แปลงไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์อื่นก็ได้นะคะ ให้เป็นไฟล์ต่างๆจากไฟล์ของ อ่า ไฟล์ของ iPhone นะคะ ให้เป็น เอ็ม พี สี่ ได้นั่นเองนะคะ หรือบีบอัดไฟล์นะคะ ให้มันมีขนาดที่เล็กลงนะคะ อ่า นี่เนาะ ขนาดก็จะลดลงนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเขานะคะ ที่อยู่ในแอปเนาะ อ่า มาถึงลายน้ำที่เราทุกคนต้องการจะใส่นะคะ ก็กดไปที่ลายน้ำเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราจะใส่ไว้ตรงไหนนะคะ อ่า เราก็กดเพิ่ม อ่า จะมีให้เราเลือกสองอย่างก็คือข้อความกับรูปภาพนะคะ ข้อความ ข้อความก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาเลือกแบบอักษรนะคะทุกคน เลือกแบบอักษรนะ ถ้า ถ้าข้างแรก ข้างแรกเนี่ยมันจะไม่มีนะคะ ให้ทุกคนติดตั้งเนาะ อ่า มันจะมีฟอนต์ของ Google เข้ามาให้นะคะ เราก็เลือกดาวน์โหลด เสร็จเรียบร้อยก็ อ่า กดเลือกขนาดต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นขนาดนะคะ อันนี้เป็นสีตัวอักษรเนาะ อ่า เสร็จแล้วพื้นหลังจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เราสามารถที่จะไปปรับได้นะคะ ก็เราเลือกมุมไหนนะคะ มุมล่างซ้าย อ่า เอามุมล่างขวาเนาะ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยนะคะ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันจะมีอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาปรับให้มันพอดีกันนะคะ ก็คือปรับตรงตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง x นะคะ เพิ่มค่าไปที่ เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ตำแหน่ง y ก็เพิ่ม เก้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็ดันนะ กดอัปเดต อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นมานี่ มาแล้วนะคะ มาอยู่ตรงประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็สามารถที่จะไปปรับใช้ให้กับ ตำแหน่งต่างๆของทุกคนได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ โอเคนะคะ ถ้าไม่เอาก็ลบตรงนี้นะคะ ลบ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม เพิ่มตัวรูปภาพกันบ้างนะคะอ่ะเพิ่มรูปภาพนะคะ แหล่งที่มานะคะ เราสามารถไปก๊อปลิงก์จาก สิ่งต่างๆบน เว็บมาได้นะคะ พวก ค้นหาจาก Google นะคะ สามารถมาวางได้นะคะ นี่เนาะ แต่เราจะเลือกอ ภาพท้องถิ่นก็คือภาพใน ของ ของเราเองนะคะอ่ะนี่เราเจอ เราไปเอารูปของเรามานะคะ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะคะ ตำแหน่งอะไรต่างๆ ความกว้างอะไรต่างๆ ก็กำหนดได้ตรงนี้นะคะ มุมก็กำหนดได้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มค่าเข้าไปนะคะ สักเก้าสิบมันจะอยู่ มุมล่างพอดีเลย อ่ะมุมนี้นะคะ นี่ด้านบนเนาะ อันนี้เราไม่ได้ปรับนะคะทุกคน ขนาดเราก็ให้ลดลงมา ก็ได้นะคะ หรือไม่ลดก็ได้ นี่นะคะ มุมล่างขวา มุมล่างขวานะคะ แปดสิบ กดดัน กดอัปเดต นี่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า โอเคนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ กด ทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดทำ เสร็จเรียบร้อยก็จะส่งออก ไปยัง แอปของเรานะคะ กดไปตรงนี้แล้วก็เซฟวิดีโอนะคะทุกคน อ่า เซฟสำเร็จนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ นี่ วิดีโอที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มลายน้ำหรือค่ะ หรือว่าบีบอัดไฟล์นะคะ แปลงไฟล์ของวิดีโอนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ